อืมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยว part นี้ ผมจะมาให้ดูนะครับว่าจำนวน subscribe ของผมเยอะแค่ไหนครับก่อนอื่นก็เข้าไปที่ YouTube มันก่อนเลย นี่ครับคนที่มันก็ subscribe นะ นี่ ดูจำนวน subscribe ผมนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ มีหลายคนเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับ เยอะมาก จริง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมเมอร์ทั้งนั้นนะครับ ช่องอังกฤษผมก็ sub นะ sub มาเยอะมากจริงๆ ไม่รู้ไม่กี่คน อ่านเอาเองนะครับมีใครบ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสอง สามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่โอ้ย สี่สิบสามคนครับ เมื่อกี้นับเกินไปนิดนึง มาให้ดูแค่นี้แหละ แล้ววันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ